ทุกคนวันนี้มาอัดคลิปต่อจากวันนั้นนะคะหลังจากวันนั้นมาก็นั่นก็จุกในหน้าอกตลอดเวลาแล้วก็มันเสียใจเนาะมันยังเศร้าอยู่ยังยังแบบตั้งตัวไม่ทันอะ่ะมันยังช็อกทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าแบบ พ่อก็ยังอยู่ด้วยอยู่ยังพ่อไม่ได้ไปไหนคิดยังคิดว่าฝันไปอยู่อันนี้เป็นอีพีที่สองนะคะที่ที่แนนได้อัดตอนนี้ก็วิ่งเรื่องทาวิ่งเรื่องทำเรื่องพ่อแล้วก็เรื่องอาธุรกรรมต่างๆทั้งหลายนะคะแล้วก็ เรื่องเครียร์งานของของของคุณพ่อแล้วก็งานที่กำลังจะจัดใหม่อีกนะคะเป็นงานฉลองหนังสือแล้วก็ฉ,อฉลองอัฐินะคะที่ให้กับคุณยายมันเป็นอะไรที่แบบบอกไม่ถูก เอาเป็นว่าใครอยากรู้อะไรหรืออะไรอยากถามอะไรก็ถามมาคอมเมนต์กันมาได้นะคะเพราะว่าตอนนี้แบบแนนก็ความคิดตันไปหมดเลยแล้วก็แนนหยุดถ่ายงานไปประมาณสิบห้าวันสิบห้าวันได้ละก็ของงานเขาก็เข้าใจเขาก็ให้เคลียร์เรื่องงานเรื่องอะไรให้เสร็จก่อนอย่างเงี้ยแต่ด้วยที่ว่าแบบคนน้อยก็เลยแบบ มันไม่มีคนวิ่งนังก็ต้องวิ่งแต่ก็นันก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแหละค่ะเพราะว่าอย่างงานของคุณพอ่อนันก็เต็มที่เต็มที่มากๆทุ่มเต็มที่งานของยายก็เหมือนกันก็จะสาตนต่อตามที่พอต้องการ วันนี้มันเจ็บมันมันปวดในหนนะ้าอกงานก็ยังถามว่างานก็ยังรับเหมือนเดิมไหมรับเหมือนเดิมแต่ก็จะแบบทำอันไหนอ่าก็รับเหมือนเดิมรับเหมือนเดิมแต่ก็คือคือ แนนก็จะแบบแบ่งเวลาของแนนเองแนนจะแบบจัดการเวลาได้อะไรเงี้ย <c oughs> ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยแนนจะตีบทไม่แตกตอนนี้กําลังเศร้าอยู่แล้วแบบถ่ายงานแล้วงานจะออกมาเศร้าหรือเปล่าแ <c oughs> นนเป็นอินฟูมาหกเจ็ดปีจะสิบปีทุกอย่างมันคือมืออาชีพหมด เงินทําได้ถาว่านั้นเคยผ่านการเรียน acting การละครมาไหมก,ก็เรียนมาเป็นเป็นขั้นพื้นฐานของ3ามเซียนเลยแล้วก็มันก็ามาใช้ในอินฟูได้ใช้นันก็จะนำในสิ่งที่นันเรียนมาของครูนะคะมาใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยคือเราจะเศร้าได้แต่เราก็ทุกอย่างมันต้องเดินต่อไป ุกอย่างมันต้องโฟลจริงๆนันมีเรื่องจะคุยให้ทุกคนฟังเยอะมากแต่พอถึงเวลาอัดคลิปจริงๆมันก็มันก็แบบมันแน่นมันจุกไปหมดนี่ยังดีนะที่แน่นแบบว่าได้พาพ่อแม่ได้เที่ยว พาพ่อได้เที่ยวพาแม่ได้เที่ยวคือเขาอยากได้อะไรได้ให้เงินใช้ให้อะไรตลอดแนนเชื่อว่าพ่อก็ไม่เสียดายเวลาเหมือนกันที่เกิดมาเป็นพ่อของแนนแล้วก็ลูกๆแล้วแนนก็ไม่ไม่เสียดายเพราะว่าแนานก็ทําเต็มที่แนนก็เขาก็ตายใน ช่วงที่แน้นกำลังดูแลเขาอยู่กำลังพาเขาไปหาหมออยู่แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะก็คงจะพาเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยอย่างที่เขาอยากเที่ยวอยากอะไรเงี้ยทุกวันแต่ก็คือแบบถ้าใกล้ๆมันก็ไม่มีที่ท,ท,ที่จะไปแล้วคือเขาไป หมดแล้วอะไรเงี้ยจนไม่มีที่แบบจะไปแล้วถ้าไกลๆเขาก็ไม่ไปเขาก็เป็นห่วงบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าค่อนข้างทําเต็มที่แล้วตอนนี้ก็ดูแลคนอยู่ไปไม่ต้องห่วงนะคะแนนทําเต็มที่แน่นอนไอ้สา เรื่องเศร้าเรื่องเสียใจก็มันก็เป็นธรรมดาเพียงแค่น้นก็จะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนั่นแหละค่ะนั่นก็ยังยังหลายคนคงแบบเอ้ยน่าจะรับงานไหมน่าจะมีเครดิตกระจายรับงานไหมก็ยังรับเหมือนเดิมแต่บางคนค่ะอ่าบางคนก็บอกว่าเออนันพร้อมหรือยังอะไรอ,อย่างเงี้ยเออก็ ส่งมาได้ค่ะเพราะว่าแนนจัดการเวลาของแนนได้แต่ถ้าสมมติแบบเออแนนไม่ได้ทำงานอะไรงเงี้ยแนนก็จะแบบอยู่หน้าแบบเนี้ยก็จะอยู่อารมณ์แบบนี้อยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้วิ่งเรื่องเอกสารวิ่งเรื่องเอกสารแล้วเดี๋ยวอีพีต่อไปนะคะ พีที่3เดี๋ยวนันจะมาเล่าบุคลิกลักษณะนิสัยของพ่อตั้งแต่พ่ออยู่ที่บ้านปู่อยู่ที่บ้านเกิดตั้งแต่เป็นหนุ่มหรือว่านิสัยอะไรเงี้ยเป็นยังไงจนถึงได้มาแต่งงานกับแม่อะไรเงรี้ยเรื่องราวประวัติของพ่อทั้งหมดให้ฟังค่ะเพราะว่าหลายคนที่อยู่ ที่เนี่ยค่ะเขาก็รู้จักพ่อก็คือทุกคนก็รักพ่อหมดคือแบบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ไม,ไม่น่าตายคือคนไม่ไม่น่าเป็นไรแล้วก็คนคนไม่ไม่นินทาคนนะมันมันมีตัวคนรักอยู่แล้วอะนะคะคลิปนี้นั้นก็ไม่ไม่อยากจะห่างหายจากผู้ติดตามแนน แต่เพียงแค่ที่หายไปช่วงนั้นมันเกิดอะไรที่แบบไม่คาดคิดแล้วทุกอย่างมันเร็วไปหมดนั่นก็แบบไม่มีเวลาเลยอันนี้แบบพอพอมีเวลาสักสองสามนาทีนั่นก็ได้อัดคลิปทุกคนนะคะถามว่าพ่อมาหาไหมแบบแบบบ้างไหมไม่มีไม่มี ไม่ยังไม่เจอไม่มีอยากเจอเหมือนกันอยากเจออยากถามเจอแล้วจะถามมีอะไรอยากถามหลายอย่างที่แบบพ่อเป็นไงบ้างเสียใจไหมมันก็ต้องเสียใจแล้วแหละแต่คือแบบว่าให้ให้คนดูเป็นบมองสวนแล้วบอกโอ้เนี่ย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะสำหรับใครที่ติดตามแนนอยู่นะคะแนนก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะก็ขอให้รักและเอ็นดูกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะแนนก็เป็นคนเป็นอย่างนี้นะคะเด็กมันนอกคือง่ายๆสบายบายขอให้รักและเอ็นดูกันเหมือนเดิมนะคะแนนก็ไม่ลืมทุกคนที่แบบ ปั้นให้นั่นมาถึงทุกวันนี้นะคะยังรักทุกคนเหมือนเดิมก็เป็นห่วงทุกคนเหมือนเดิมก็ฝากไว้นะคะใครที่มีพ่อแม่อยู่ก็ให้ดูแลท่านให้ดีๆพอวันใดวันหนึ่งที่ไม่มีท่านเ <Okay. S 1> มื่อกี้แม่ได้เดินผ่านตรงนี้ไหมใชเนี่ย<า>นี่แม่ว่าจะทางนี้เหรอวัวนี่มันเงี้ยนี่มานเงี้ยนี่น,น,นะคะก็ พาทุกคนไว้ก็ดูแลดูแลให้ดีๆพอวันหนึ่งไม่มีแล้วก็แบบอย่าจะไปคิดจะได้ทีหลังนะคะแต่จะทำอะไรก็คงเราเล่นเลืทำดีที่สุดแล้วเออห่งเราจะกินก็ยังอ๋อก็มีปลานั่ว่าปลาเม็ดที่ทอดหรืออย่างเงี้ยไปเจ๊ทอดด้วยเหรออ้าวว่าทอดทังไหนมือซาวมือนังกันหนึ่งเหรอมันก็จะมันนั่นเอทอดด้วยเจ๊แอ๊บ แอบมไม่ค่อยย่าไหมล่ะนี่แม่ยาก,กินอะไรยังไยนั้นก็แล้วแต่ไอ้แม่นั้นไม่อยากหรอกนั้นไม่กินตอนล้งกูกูไ่อ,อยากหรอกทำอะไรน,นั้นคือแบบตามใจพ่อมาตลอดแล้วก็พาไปทุกที่ชอบเที่ยวยแล้วนี่นก็ชอบเที่ยวเขาก็ชอบเที่ยวนะคะก็ฝากไว้ก็ดูแลกันดีแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวันลนาชาแนลด้วยนะคะแล้วก็เพจแนนอินฟินิตี้ด้วยะคะ่ะเป็นภาษาไทยนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกอนนะคะเพราะว่าเดี๋ยว ep หน้าเดี๋ยวนจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าลักษณะนิสัยพ่อเป็นยังไงแล้วก็ตั้งแต่พ่ออยู่ที่บ้านปู่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้เขาเป็นยังไงนิสัยยังไงมาอยู่กับแม่ได้ยังไงนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังจะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งะคะ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีคะ่ะ